จะดึงรถบดถนนคันนี้นะครับล้อเหล็กเนี่ยนะครับ ที่เป็นปัญหาและก็อุปสรรคของ งานสร้างถนนโดยไม่ต้องเดินรถช่วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลองแบตเตอรี่เขาก่อนว่าใช้ได้มาแล้วเครื่องทดลอง เขาจะลองเดินขึ้นมาก่อนนะดูจะไปได้แค่ไหน เนี่ยมันจะติดตรงนี้ครับช่างก็กำลังเกี่ยวโซ่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ โรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะด้านหลังนั้นมีทั้งรถสิบล้อมีอะไรมี มีกรวดมีอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับ นะฮะ แน่นอนครับที่นี่หนักไปทางในเรื่องของรถบรรทุกนะครับรถหัวลากโลเบตรถสิบล้อรถ อ่ารถตีนเหล็กตีนอะไรพวกเนี้ย นะเขาต้องการให้เรานะมาติดตั้ง วินไฟฟ้าขนาด ยี่สิบ ตันนะครับในหางโลเบตหรือหัวลากนะครับ นะอย่างในถ้าที่ผมเห็นในในนั้นณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันมีหางโลเบตหลายหัวเหมือนกันครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือโรงงานอะไรไม่ทราบครับ แล้วก็ ถ้ามองไปรอบๆเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ๆโตมโหฬารเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในสั้นๆนะครับมาดูว่าวินเอ่อเขามีรถอย่างเงี้ยสิบล้อ เราเนี่ยหลายคันเลยทีเดียวครับ เนี่ยทั้งซ้ายและขวาน่าจะส่วนหนึ่งครับ ที่เป็นพวกรถสิบล้อรถใช้งานหนักเครื่องจักรหนักอะไรเงี้ยทางด้านนี้ครับ รถสิบล้อสไตล์อย่างเงี้ยนะฮะเรา ติดตั้งไปไม่ใช่น้อยนะครับ อันนี้รถอะไรผมก็ไม่ทราบครับไม่รู้งานอะไรแต่ว่าเครื่องจักรตัวนี้หนักแน่ๆครับ ถ้าใช้วินของเราดึงเจ้าเจ้าตัวนี้ได้เนี่ยนะครับ คงต้องระดับสามสิบตันขึ้นครับ มาดูข้างในต่อครับ กล้องหนึ่งให้ทันแล้วใกล้ๆหน่อย เนี่ยไม่รู้เครื่องอะไรมั่งไอ้นี่อ๋อผสมปูน แล้วก็มีรถไถ นี่ฮะมีรถไถแล้วก็มีรถอะไรเยอะแยะหมดเลย อ่าเนี่ยฮะ อันนี้ก็ น่ากลัวจะหนักทะลุสิบตันครับเนี่ยรถแทรกเตอร์เนี่ยครับ อันนี้รถเทยางมะตอยแสดงว่าน่าจะเป็นรับเป็นบริษัท รับทำถนนนะครับ แล้วก็วินเราอยู่ ทางด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ เสียบตัวแม่เข้า หางโรเบตนะครับ ก็คงจะได้เวลาลองแล้วครับ โชว์เรียบร้อย ก็ใกล้เวลาที่เราจะ ทดสอบวินกันแล้วนะครับหลังจากติดตั้งมา พักใหญ่ทีเดียว ทีนี้เราก็จะต้องต่อไฟเข้าแบตเตอรี่ ประเด็นก็คือตรงแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับ แบตเตอรี่มันเล็กไปนิดนึงครับ นะถ้าอย่างเงี้ยดึงได้ไม่ค่อยมากนักนะครับแต่เดี๋ยวเราจะลองดึงครับเพราะว่า ก็ต้องลองก่อน ถึงจะรู้นะครับ เรียบร้อยเราไปลอง test กันเลยครับ จะดึงรถบดถนนคันนี้นะครับล้อเหล็กเนี่ยนะครับ ที่เป็นปัญหาและก็อุปสรรคของ งานสร้างถนนโดยเฉพาะนะครับก็คือ ไม่สามารถจะ ขึ้นไปบนโลเบตได้นะครับ เนี่ยฮะคือจะต้องขึ้นไปบนหางอันนี้แหละครับ อันนี้แหละคือปัญหาหลักๆเลยครับ โดยเฉพาะเวลาเจอน้ำเจอฝนฝนตกนะครับนำสะพานลงครับ เราก็วิน เรากำลังจะนำ สลิง นะมาเกาะ ถึงโน่นแล้วรถคันนี้เตรียมถอยมาแล้วครับ เพื่อมาปีนบันไดเนี่ยแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้วินเราดึง โดยไม่ต้องเดินรถช่วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลองแบตเตอรี่เขาก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่ารถก็ ตีนล้อกำลังเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ มาแล้วเครื่องทดลอง เขาจะลองเดินขึ้นมาก่อนนะดูจะไปได้แค่ไหน เนี่ยมันจะติดตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะติดตรงนี้แล้วก็เป็นอันตราย นะเป็นอันตรายกับผู้ขับนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเกี่ยวโซ่นะครับ อ่าแต่ได้มันสูงไปนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรแค่ลองครับ เรียงสลิงให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสลิงแตกหมด ถ้าเรียงสลิงไม่ดีแตกครับ วินพร้อมตึงแล้ว ต้องฟังเสียงวินนะครับว่า ว่าเสียงวินเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ โน่นนะรถคันนี้หนักประมาณ หกถึงเจ็ด ตันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลิงหย่อนสลิงหย่อน ฮะแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอเดี๋ยวพี่ คราวนี้เดี๋ยว ให้พี่เขากดเองนะครับ จะได้ชิน เองนะครับใช้เอง นะ กดเองนะครับ เราก็เดินรถมาเรื่อยๆ ดูที่โวลต์เหลือเท่าไหร่ นี่ขยับลงมาเลยขึ้นมาเรื่อยๆครับ เสียงวินอย่างดีมาก ก็ขึ้นแบบสบายๆเลยครับ เรียบร้อยครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ตัวเดินช่วยนะ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ตัวเดินช่วย
ไม่ได้เดินไม่ได้เดินช่วยเลยเหรอดึงด้วยวินอย่างเดียวเลยเหรอแรงไหมล่ะ นี่ขนาดธรรมดานะ ถ้าดีๆยิ่งกว่านี้อีก เทสเสร็จก็แนะนำการใช้เบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับของบริษัท ดี ที ดี ดี การช่างนะครับ นี่คือช่างเราเริ่มแนะนำแล้วครับหลังจากทดสอบไปแล้วนะครับ ก็ได้ใช้จริงก็จะเข้าใจง่ายขึ้นครับ วิธีการดึงปลั๊กนะครับ ถ้าดึงไม่ดีแตกนะครับ
ยึดแค่อันเดียวตัวนี้ เวลาดึงอาต้องดึงตรงๆนี่ เวลาเวลาจะใช้ก็มาเสียบ
ถ้าโยกแตก
อย่าดึงเอียงหรือโยก เพราะปลั๊กปลั๊กตัวนี้มันเป็นพลาสติกแข็งเวลาเราดึงเอียงหรือโยกอะมันชอบแตก ถ้าให้ดีก็ถ้าจะให้ง่ายๆ เอาตำแหน่งที่ แล้วเสียบเข้ามันจะลื่น ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ มาถนัดอ่ะ เพราะมันมีมาให้ ร้อยน็อตสองตัว อย่างนี้ก็ม้วนม้วนเก็บอัตโนมัติได้เลยรักษายาง